เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็นคนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังคนเราเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมีวันแตกดับไปจากโลกนี้ทั้งนั้น แต่ก่อนที่จะแตกดับไป ส่วนใหญ่ก็จะป่วยหนัก อยู่บนเตียงคนไข้ที่โรงพยาบาล ซึ่งตอนนั้นอวัยวะภายในส่วนต่างๆของร่างกายบางแห่งก็เริ่มอ่อนแอลง จนเชื้อโรคต่างๆสามารถเข้าไปกัดกิน ทำให้ผู้ป่วยต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมาก ขณะเดียวกันเซลล์ของเม็ดเลือด เซลล์ของเนื้อเยื่อต่างๆก็ค่อยๆตายลงไปอย่างช้าๆหมดความรู้สึกลงไปเรื่อยๆดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องศึกษาวิธีดูแลญาติหรือว่าคนรักที่ป่วยหนักเอาไว้บ้างเพื่อตัวของเราเอง ข้อดีของการศึกษาวิธีดูแลผู้ป่วยหนักที่ใกล้จะละโลกไว้บ้างอย่างเนี้ย ย่อมทำให้เราปฏิบัติได้ถูกในการดูแลรักษาจิตใจญาติหรือผู้มีพระคุณ ที่กำลังต่อสู้กับความเจ็บปวดในยามใกล้จะละโลก รวมทั้งถ้าหากวันนั้นมาถึงตัวเราบ้าง เราก็จะเตรียมตัวรับมือกับอาการต่างๆก่อนที่จะลาโลกได้ถูกต้อง แล้วก็ต้องเตรียมฝึกลูกฝึกหลานให้รู้จักวิธีดูแลเราอย่างถูกวิธีด้วย คือเมื่อญาติหรือว่าคนรักของเราป่วยหนักเนี่ย เราควรจะดูแลอย่างไรครับ การดูแลคนไข้หนักเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นสองเรื่องด้วยกันก็คือหนึ่ง การดูแลรักษาโรคทางกาย การดูแลทางกายนี่ต้องพยายามหาแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถดีที่สุด มาให้การดูแลรักษาให้เต็มที่เท่าที่ฐานะแล้วก็สภาพแวดล้อมจะอำนวยให้ และสองการดูแลรักษาใจคนไข้ ในกรณีผู้ป่วยหนักมีอาการเป็นตายเท่ากันข้อนี้สำคัญมาก เพราะเป็นการให้สติคนไข้ ถ้าหากว่าผู้ป่วยมีอาการหนักมากการที่จะละโลกไปสู่สุคติหรือว่าทุคติ ก็ขึ้นอยู่กับสติก่อนตายนี่แหละ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ถ้าก่อนตายนี่จิตเศร้าหมอง ย่อมมีทุกขติเป็นที่ไป แต่ถ้าจิตก่อนตายนี่ผ่องใส ก็ย่อมมีสุคติเป็นที่ไป สุคติเป็นที่ไปคืออะไรครับ ก็คือการลาโลกไปแล้วก็ได้เกิด มาเป็นมนุษย์ใหม่ ไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดอยู่เป็นพรหม ส่วนทุกขติ ทางที่ไม่ดี ลาโลกไปแล้วไปเกิดในนรกภูมิ เปรตภูมิอสุรกายภูมิแล้วก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน สุคติกับทุคตินี่แหละ คือสถานที่ที่ผู้ตาย จะต้องมารับผลแห่งกรรมที่ตัวทำไว้เมื่อยังเป็นมนุษย์ โดยตัดสินด้วยสภาพของใจ ของจิตคนไข้เนี่ยก่อนที่จะลาโลกว่าเศร้าหมองหรือว่าผ่องใส ตอนนี้ละเป็นเวลาที่ช่วงชิงกัน ระหว่างสุคติกับทุคติคือไปสวรรค์หรือไปนรก ดังนั้นไม่ว่าผลลัพธ์ของการรักษาคนไข้จะเป็นยังไงก็ตาม ผู้ที่ดูแลใกล้ชิดทุกคนก็มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยด้วยหลักการนี้คือ คนใกล้ชิดจะต้องช่วยกันประคองรักษาใจของคนไข้ให้ผ่องใสตลอดเวลา จะได้มีกำลังใจที่จะอยู่ผจญกับความร้ายแรงของโรค โดยไม่ท้อแท้เบื่อหน่ายหรือว่าสิ้นหวังในชีวิตเสียก่อน สิ่งที่ผู้ดูแลต้อง ทำการให้กำลังใจคนไข้ก็คือหนึ่ง เรื่องร้อนใจอะไรๆนี่ต้องป้องกันอย่าให้คนไข้ได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเสียหายของทรัพย์สินเรื่องเดือดร้อนของลูกหลาน หรือว่าเรื่องแสลงใจอะไรก็ตามนี่ต้องป้องกันให้เต็มที่ อย่าให้คนไข้ได้ยินเป็นอันขาด สอง โน้มน้าวจิตใจคนไข้ให้มีจิตใจ แช่มชื่นอยู่ในบุญ ด้วยการเอ่ยถึงความดีที่คนไข้เคยทำไว้ เช่นพูดชวนให้นึกถึงบุญที่เคยบวชพระเคยทอดกฐินทอดผ้าป่า สร้างศาลา สาธารณประโยชน์ต่างๆตลอดจนบุญที่เคยให้ความช่วยเหลือคนอื่น สาม ชักจูงคนไข้ให้สร้างบุญกุศลใหม่ให้เต็มตามความสามารถของเขา เช่นชวนให้ทำทาน เช่นให้ตักบาตรเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่ตอนป่วยนี่นะ แม้คนไข้ลุกขึ้นมาไม่ได้ก็อาจจะนิมนต์พระให้ไปรับบาตรถึงในบ้าน ในห้องนอนหรือถ้าไม่สะดวก อาจจะนำข้าวปลาอาหารนั้นมาให้คนไข้จบอธิษฐานซะก่อน แล้วก็ให้คนใดคนหนึ่งไปใส่บาตรแทนก็ได้ เมื่อตักบาตรเสร็จก็มาบอกให้คนไข้รู้ด้วยว่าใส่บาตรพระไปแล้วนะจะได้เพิ่มความปลื้มปิติขึ้นอีกส่วนหนึ่ง สี่ ชักชวนคนไข้ให้รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด แม้แต่การบี้มดตบยุงก็อย่าให้ทำ ห้า ชักชวนคนไข้ให้กำหนดใจให้เป็นสมาธิ ซึ่งนับว่าเป็นประการสำคัญอย่างยิ่ง อาจจะนำเทปสวดมนต์หรือว่าเทปธรรมะ ของพระสงฆ์ที่คนไข้เคารพบูชาเนี่ยมาเปิดให้ฟัง หรือว่าอ่านหนังสือธรรมะให้คนไข้ฟัง ถ้าทำได้อย่างนี้เป็นประจำแล้ว หากคนไข้ยังมีบุญอยู่ก็อาจจะหายได้ ด้วยอำนาจบุญเก่ารวมกับบุญใหม่ที่ทำ แต่ถ้าคนไข้หมดบุญถึงคราวจะต้องตายก็จะไปดี ไม่ตกนรกแน่นอน เพราะว่าก่อนตายเนี่ยจิตใจผ่องใสอยู่ตลอดเวลา การที่เราจะสามารถโน้มน้าวชักจูงคนไข้ให้ทำอย่างนี้ได้ ผู้ดูแลเนี่ยจะต้องอยู่ในบุญแล้วก็ต้องใช้อำนาจใจอธิษฐานให้บุญที่เราทำมาดีแล้วเนี่ย ช่วยคุ้มครองคนไข้ด้วย ซึ่งจะทำให้เกิดผลดีแก่การรักษาคนไข้ มากขึ้นไป ทีนี้มาพูดถึงคนที่ยังอยู่ท่านผู้ฟัง บางทีทั้งๆที่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ยืนยาวเป็นพันปี แต่บางครั้งก็ยังเผลอหลงไหลเพลิดเพลินไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจนได้ แล้วบางครั้งก็นำความทุกข์มาให้ตัวเองด้วย แถมยังต้องกลับมานั่งเดือดร้อนเพราะตัวเองทำตัวเองแท้ๆอ่า บางท่านก็คงจะเคยรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็อาจจะเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า ชีวิตที่กำลังถอยหลังสู่ความตายอย่างเนี้ยเราจะมีวิธีใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและมีสติอยู่เสมอได้ยังไง หลวงพ่อรูปหนึ่งท่านอธิบายเรื่องนี้ไว้ชัดเจนท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนนะล้วนแต่เกลียดความทุกข์อยากจะได้ความสุขทั้งนั้น แต่ชีวิตมนุษย์นี่กลับไม่สามารถปฏิเสธความทุกข์ได้ ชีวิตมันก็เลยมีทั้งสุขทั้งทุกข์ผสมคละเคล้ากันไป การรับมือกับความทุกข์อย่างมีสตินั่นแหละคือสิ่งที่เราควรจะเตรียมตัวไว้ให้พร้อม คนทุกคนมีความทุกข์ติดตัวมาตั้งแต่แรกเกิดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่สามประการก็คือ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย สามอย่างเนี่ยนะทุกข์เหล่านี้มันคอยเล่นงานเราอยู่ทุกวันหนักบ้างเบาบ้าง แต่ถึงยังไงก็หนีไม่พ้น หลวงพ่อบอกว่าความจริงเราน่าจะมองเห็นความทุกข์ประจำตัวนี้ได้ชัดเจน แต่ว่าเรากลับบังตาของตัวเองด้วยเรื่องอื่นๆก็เลยยังตะเกียกตะกายไขว่คว้า แสวงหาทุกข์เพิ่มขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นการหาคนรักหาสามีภรรยา หาบุตรมาครอบครองเป็นของตัว เพราะหวังว่าเราจะได้พบกับความสุข จากการมีเขาเหล่านั้น แต่เนื่องจากในตัวของเขาเอง ตัวภรรยา ตัวสามีนี่ก็มีทุกข์ประจำตัวเหมือนกับเรา คือมีความแก่ความเจ็บความตายอยู่ประจำตัวเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทันทีที่ได้เข้ามาครอบครองแทนที่จะได้สุขอย่างที่หวัง เรากลับต้องรับภาระทุกข์ประจำตัวของเขาแล้วก็ทุกข์จากการพลัดพรากจากสิ่งที่รักเพิ่มขึ้นไปอีก ใครที่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วคงจะเข้าใจความทุกข์เหล่านี้ได้ดี ลำพังแค่หน้าที่ทำมาหากินและหน้าที่ดูแลพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดตัวเองก็หมดเวลาในแต่ละวันแล้ว แต่พอมีครอบครัวก็ต้องไปทำหน้าที่สามีภรรยาทำหน้าที่พ่อแม่เลี้ยงลูกตัวเองอีก ซึ่งในแต่ละหน้าที่ก็มีงานมากมายรออยู่ในนั้น ชีวิตครอบครัวก็เลยมีอีกสารพัดความห่วงความหวงมีได้ทุกวัน ถ้าประคองชีวิตครอบครัวเป็น ก็จะพอมีช่วงเวลาแห่งความสุขอยู่บ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็แล้วแต่ไม่มีใครหนีความทุกข์ได้อยู่ดี พอถึงเวลาก็ต้องตายจากกันไป จะรักแสนรักห่วงแสนห่วงหวงแสนหวงยังไงก็ต้องพรากจากกันอยู่ดี นี่เป็นความจริงของชีวิตที่เราไม่อยากได้ แต่มันต้องมาถึงเราสักวันหนึ่ง การมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข จึงต้องรู้จักอดทนความทุกข์ให้ได้ แล้วก็ไม่ไปหาทุกข์ใหม่มาเพิ่มให้แก่ตัวเอง พระพุทธองค์นี่ทรงเป็นผู้ชนะทุกข์จึงทรงชี้ให้เราเห็น ว่าคนที่จะรับมือกับความทุกข์โดยไม่คาดฝันได้อย่างมีสตินั้น เขาจะต้องรู้จักเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมที่จะเผชิญกับความแก่ความเจ็บความตายอยู่ทุกวัน ด้วยการหมั่นทบทวนแล้วก็เตือนตัวเองด้วยเรื่องสามประการคือหนึ่ง รู้จักเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต คือรู้ว่าที่เราเกิดมาเนี่ย ไม่ใช่เพื่อมาสนุกสนานเฮฮา แต่เกิดมาเพื่อสั่งสมบุญกุศลแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ในวัฏฏะสงสาร มุ่งไปหาพระนิพพาน ตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง รู้จักเตือนตนเอง คือมันเจริญมรณานุสติเป็นประจำว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วยิ่งกว่านั้นระหว่างที่ยังไม่ตายก็ยังต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจอีกด้วย การนึกถึงความตายบ่อยๆนะมีสองกรณี กรณีที่หนึ่งนึกไม่เป็น นึกว่าไม่ช้าก็ตายก็เลยไม่อยากทำอะไรอยู่ไปวันๆนอนรอความตายอยู่เฉยๆไม่อยากจะทำความดีอะไร กรณีที่สองนึกเป็น นึกว่ายังไงเสียก็ต้องตายเพราะฉะนั้นก่อนตายจะต้องใช้ชีวิตใช้ร่างกายของเรานี้ให้คุ้มค่า ก็เลยทุ่มชีวิตจิตใจทำความดีให้มีความดีติดตัวไปมากๆทำดีขนาดไหนก็ตายทำชั่วขนาดไหนก็ตายขี้เกียจก็ตายขยันก็ตายฉลาดก็ตายโง่ก็ตาย เศรษฐีก็ตายขอทานก็ตายทุกคนต้องตายหมด แต่ความตายไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายของชีวิต ทุกชีวิตเกิดมามีเป้าหมายเพื่อสร้างบุญบารมีฝึกตนเองให้หมดกิเลสแล้วมุ่งไปหาพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่หมดกิเลสก็ควรจะทำดีให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกว่าจะถึงวันตาย คิดแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ย่อมดีที่สุด การพิจารณาถึงความตายและความพลัดพรากนี้ เมื่อทำบ่อยๆเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนเนี่ยจะทำให้เกิดสติ แล้วก็เจริญสมาธิภาวนาได้ดีเยี่ยม กลายเป็นคนไม่ประมาทรู้จักเตรียมตัวก่อนตาย ไม่สร้างภาระผูกพันทั้งต่อบุคคลทั้งสิ่งของ ตั้งใจมุ่งมั่นเร่งรีบทำความดีไม่กลัวเกรงความเหนื่อยยาก เพราะรู้แน่แก่ใจแล้วว่าความตายนั้นน่ะได้ย่างกรายเข้ามาเป็นเงาตามตัว ตั้งแต่แรกเกิดแล้วแล้วก็รอจังหวะจู่โจมเราอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกทีเดียว ข้อที่สาม รู้จักรีบเร่งสั่งสมบุญอย่างเต็มที่ ความคุ้มค่าของการใช้ชีวิตของคนเราอยู่ที่เราใช้เวลาไปกับอะไร ถ้าเราใช้เวลาไปในสิ่งที่เรานำติดตัวไปไม่ได้ในชีวิตสัมปรายภพ สิ่งนั้นก็ไม่เรียกว่ามีประโยชน์อย่างแท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบดีว่าสิ่งที่คนเราจะนำติดตัวไปได้ก็คือผลแห่งการกระทำของตัวเอง โดยพระองค์ตรัสว่า เราทุกคนมีผลกรรมเป็นของตัว เราทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วใครจะมารับผลกรรมแทนเราไม่ได้ พระองค์จึงทรงสนับสนุนให้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ด้วยหลักการดำเนินชีวิตสามประการ หนึ่ง ละเว้นความชั่วทั้งปวง คือความชั่วอะไรที่เคยทำมานี้ให้เลิกให้หมด ส่วนความชั่วใดที่ยังไม่เคยทำก็เว้นให้หมดอย่าไปทำ เพราะมันจะทำให้เราชั่วหนักเข้าไปอีกแล้วก็มีผลร้ายแรงถึงขั้นตกนรกปิดสวรรค์ปิดนิพพาน ข้อที่สอง ทำความดีให้ถึงพร้อม คือความดีใดที่ยังไม่เคยทำก็ให้รีบทำให้มากๆส่วนความดีใดที่เคยทำแล้วก็ให้ทำอีกแล้วก็ทำให้มากๆทำให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิม เพื่อปิดนรกแล้วเปิดทางสวรรค์เปิดทางพระนิพพานให้แก่ตัวเอง ข้อที่สามกลั่นใจให้ผ่องใส คือการรักษาใจตัวเองให้ผ่องใสทุกลมหายใจเข้าออก เพราะถ้าหายใจเข้าแล้วไม่ออกนี่เราก็ตายหายใจออกแล้วไม่เข้าเราก็ตาย ความตายไม่มีอะไรบอกให้เรารู้ล่วงหน้า เราจึงต้องเตรียมตัวตายให้พร้อมด้วยการหมั่นรักษาใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ ความใสและความหมองของใจนี่แหละที่เป็นประตูเปิดไปสู่ทางไปสวรรค์หรือว่านรกนี่เอง ถ้าตายไปในขณะที่จิตใจขุ่นมัวเพราะกำลังนึกถึงบาปที่เคยก่อเอาไว้ใจย่อมถูกดึงดูดให้ไปเกิดในนรกต้องรับทันทรมานตามผลกรรมชั่วที่ตัวเคยทำไว้ขณะที่เป็นมนุษย์ แต่ถ้าตายไปในขณะที่ใจผ่องใส นึกถึงความดีที่เคยทำไว้ในอดีต ใจก็ย่อมถูกดึงดูดให้ไปเกิดบนสวรรค์มีทิพยสมบัติอันประณีตตามกำลังแห่งผลกรรมดีที่ตัวเคยทำไว้ขณะเป็นมนุษย์ พระพุทธองค์ให้วิธีละเว้นจากความชั่วและทำความดีให้ถึงพร้อม กลั่นใจให้ผ่องใสไว้สิบประการ เขาเรียกว่า บุญกิริยาวัตถุสิบ ก็คือหนึ่งทาน การบริจาคทรัพย์สิ่งของ ให้แก่ผู้ที่สมควรจะให้ สองศีล คือการสำรวมกายวาจาให้สงบเรียบร้อยไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น สามภาวนา คือการฝึกใจให้มีความผ่องใส ด้วยการทำสมาธิ สี่ อปจายนะ คือมีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม ห้า ไวยาวัจจะ คือการช่วยเหลือขวนขวายในกิจที่ชอบ โดยที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีและศีลธรรมอันดีงาม หก ปฏิทานะ คือการอุทิศส่วนบุญให้ผู้อื่น เจ็ด ปัตตานุโมทนา การอนุโมทนาบุญที่ผู้อื่นทำ เห็นแล้วเกิดความชื่นใจและพลอยยินดีไปกับเขาด้วย แปด ธรรมสวนะ คือการฟังธรรม เก้า ธรรมเทศนา คือการแสดงธรรม สิบ ทิฏฐุชุกรรมคือการปรับปรุงความเห็นของตัวให้ถูกต้อง บุญกิริยาวัตถุทั้งสิบประการนี้ สามารถสรุปได้เป็นบุญกิริยาวัตถุสามคือทานศีลภาวนา บุคคลที่รู้จักเป้าหมายชีวิต มันเจริญมรณานุสติแล้วก็รีบเร่งทำความดีอย่างเต็มกำลัง ย่อมมองโลกตามความเป็นจริง ความทุกข์ใดๆที่เข้ามากล้ำกลายก็ไม่อาจจะทำให้ใจของเขาหวั่นไหวได้เลย ความสุขก็ย่อมติดตามตัวเข้าไปทุกย่างก้าวทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไปอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือคำสอนของหลวงพ่อที่คอยเตือนสติว่าอย่าประมาทในชีวิต ให้ตั้งใจทำความดีละเว้นความชั่วกลั่นใจให้ผ่องใสเป็นประจำทุกวัน เวลาของชีวิตจึงจะผ่านไปอย่างมีคุณค่า ท่านผู้ฟัง ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาก็คือเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ มีรายงานว่าในประเทศไทยเนี่ยมีสถิติผู้สูงอายุถูกทอดทิ้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สามแสน คนต่อปี ขณะที่บ้านพักคนชรานี่รองรับได้เฉลี่ยเพียงสองร้อยคนต่อปี สาเหตุมาจากลูกหลานเกิดความเบื่อหน่ายคนแก่แล้วก็ไม่ต้องการเป็นภาระเลี้ยงดู แนวโน้มผู้สูงอายุถูกทอดทิ้งก็เพิ่มขึ้นแบบเนี้ยสร้างความสลดหดหู่ใจต่อผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก ปัญหาการทอดทิ้งพ่อแม่ผู้มีพระคุณให้ตกระกำลำบากในยามแก่ชรา ถือเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ เพราะพระพุทธศาสนาสอนว่าพ่อแม่มีความสำคัญ เหมือนเป็นพระอรหันต์ของบ้าน ฝ่าเท้าของท่านเนี่ยเป็นเสมือนต้นทางสวรรค์ของลูกทุกคน ปู่ย่าตาทวดท่านให้ข้อคิดว่าคนเราจะทำอะไรเจริญก้าวหน้าได้ขนาดไหน ก็ให้ดูที่เขาตอบแทนพระคุณพ่อแม่อย่างไร เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครมีพระคุณมากกว่าพ่อแม่ของเราแล้ว แต่ถ้าขนาดพ่อแม่ของเราเองนะยังทำไม่ดี ก็ไม่มีทางที่เราจะกตัญญูกตเวทีกับใครได้หนทางเจริญก็ย่อมไม่มีในคนที่ทอดทิ้งพ่อแม่ จากคำพูดของปู่ย่าตาทวดถ้าลูกหลานมองย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ตัวเองยังเป็นเด็ก ยังเป็นทารกนอนแบเบาะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วพ่อแม่เกิดเบื่อหน่ายเราขึ้นมาบ้าง อุ้มเราไปทิ้งไว้ในถังขยะหรือข้างถนน ป่านนี้เราก็เสียชีวิตไปแล้วหรือถ้ารอดมาได้ก็คงไม่พ้นเป็นเด็กเร่ร่อนอดมื้อกินมื้อ ไม่มีอนาคตเหมือนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นลำพังเพียงพระคุณที่ท่านยอมรับเราไว้เป็นลูกไม่ทอดทิ้งให้เราตายในวัยเด็ก พระคุณของท่านก็มากล้นเกินกว่าที่จะทดแทนท่านได้หมดสิ้นแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ถูกต้องก็คือการตอบแทนพระคุณท่านให้สมกับที่ท่านยอมรับเราเป็นลูก เลี้ยงดูเราไม่ทอดทิ้งเรา แม้บางครั้งลำบากต้องอดมื้อกินมื้อท่านก็ยอมอดเพื่อให้เราอิ่มก่อน อดทนสารพัดเพื่อหาทางเลี้ยงให้เราเติบใหญ่ได้จนทุกวันนี้ จากเรื่องนี้ก็ทำให้ย้อนมาคิดถึงตัวเองในยามบั้นปลายของชีวิตไม่ได้ว่า เมื่อความชราครอบงำ เรี่ยวแรงก็หดหายร่างกายก็เลิกฟังคำสั่งเราแล้ว ความรำคาญตัวเองที่ทำอะไรไม่ได้อย่างใจเหมือนก่อนก็มีมากขึ้น จะทำอะไรแต่ละอย่างก็ต้องเรียกหาลูกหลานมาช่วยเหลือ แม้แต่การขับถ่ายก็ต้องอาศัยลูกหลานคอยช่วยเหลือดูแลทุกขั้นตอน อาการสังขารหมดสภาพแบบนี้อย่าว่าแต่ตัวเองรำคาญเลยแม้แต่ลูกหลานเขาก็รำคาญ ถ้าไม่ได้รักปู่ย่าตาทวดจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากจะดูแล บางคนที่ทนดูแลอยู่ก็เพราะหวังจะได้มรดกของผู้เฒ่าก็มีอยู่มาก เราจะมีวิธีป้องกันไม่ให้ปัญหาลืมพระคุณปู่ย่าตาทวดนี้เกิดขึ้นในครอบครัวของเราอย่างไร ปู่ย่าตาทวดท่านให้หลักการเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนว่าการป้องกันลูกหลานลืมพระคุณปู่ย่าตาทวดที่ดีที่สุดก็คือ พ่อแม่ต้องจูงมือลูกตั้งแต่เล็กไปเป็นลูกมือช่วยอุปถากดูแลปู่ย่าตาทวดของลูกหลานอยู่เสมอ พ่อแม่ดูแลปู่ย่าตาทวดได้ดีอย่างไร ต่อไปเขาก็จะดูแลพ่อแม่อย่างนั้นตามที่เขาได้รับการฝึกฝนมา และที่สำคัญก็คือการจะปลูกฝังความกตัญญูให้ได้ผลเร็วก็จะต้องพรรณนาพระคุณของท่านให้ลูกฟังทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วย การทำอย่างนี้จะทำให้เขาเห็นภาพบุคคลที่มีความกตัญญูกตเวทีได้ชัดเจนจากพ่อแม่ของเขาเอง เขาก็จะรู้ว่าการเป็นคนมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ต้องปฏิบัติตนอย่างไรถึงจะถูกต้อง แต่ถ้าพ่อแม่ปรนนิบัติปู่ย่าตายายไปปากก็บ่นไปด่าไปหรือบางทีตวาดทุบตีลงไม้ลงมือกับท่านด้วยความเกรี้ยวกราดทั้งต่อหน้าและลับหลังลูกด้วยแล้ว ลูกได้เห็นได้ยินก็จะจำเป็นแบบอย่างและก็จะทำกับปู่ย่าตายายอย่างที่พ่อแม่ทำบ้าง กงกรรมกงเกวียนนี้จะต้องย้อนมาถึงพ่อแม่เองในยามแก่ชรา ความช้ำใจที่ปู่ย่าตาทวดเคยรู้สึกว่าลูกหลานไม่รัก ความช้ำใจที่เป็นเสมือนส่วนเกินของบ้าน ความช้ำใจเพราะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ความช้ำใจที่รู้สึกว่ามีฐานะแย่กว่าคนรับใช้ ก็จะย้อนคืนมาทำลายจิตใจของพ่อแม่บ้าง ในยามบั้นปลายชีวิตของพ่อแม่เองเพราะว่าไปทำตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องให้เขาดู และถ้าหากว่าไม่ฝึกฝนตนเองเอาไว้ล่วงหน้าพอสังขารร่วงโรยลงมากแล้วก็จะปรับใจไม่ทัน และนั่นก็จะเกิดความเครียดหลายอย่างตามมาอีกกลายเป็นบั้นปลายชีวิตที่มีความทุกข์เพราะไม่เคยเตรียมตัวมาก่อนนั่นเองครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติใดที่มีอยู่ก็เริ่มมอบให้เป็นภาระของบุตรหลานดูแลรักษาต่อไป เพราะถือว่าเวลาของท่านนั้นเหลือน้อยแล้วต้องวางมือจากภาระในการดูแลมรดกตกทอดของบรรพบุรุษ แล้วก็มอบให้เป็นภาระหน้าที่ของลูกๆต่อไป ส่วนทรัพย์สมบัติที่งอกเงยมาจากความภาคเพียรของท่าน ในส่วนที่ต้องเก็บไว้เป็นเงินค่าจัดงานศพแล้วก็ทำบุญก้อนสุดท้าย ท่านก็จะต้องแบ่งเอาไว้ต่างหากเรียบร้อยไม่ปล่อยให้ลูกหลานเป็นภาระเรื่องเงินค่าทำศพของท่าน ส่วนที่เหลือจากนี้ท่านก็มอบเป็นต้นทุนในการดูแลครอบครัวลูกหลานต่อไป ท่านแบ่งทรัพย์สินมรดกไว้เรียบร้อยพร้อมทั้งเตรียมตัวตายอยู่ตลอดเวลา ว่าหากวันใดจะต้องลาโลกนี้ไป ท่านก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ปูชนียบุคคลของบ้านสมบูรณ์แบบแล้ว ดังนั้นเมื่อเรามองเห็นอนาคตของตัวเองแล้ว เราก็ควรจะเตรียมตัวก่อนแก่นั่นก็คือเตรียมตัวเป็นพระในบ้านตั้งแต่วันนี้กันเถอะครับ